บัดนี้เป็นวันที่9กุมภาพันธ์2568เป็นครั้งที่38ข้าพเจ้านางสาววัชม,มุนภูนีรวาลนหมเบอร์059ขรไวยเสียงสวดถาย,ายเสียบพระสุภปริติรำมณ์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเจาริยบูชาในครูบาอาจารย์ทั้ททงหลายข้อจริงของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคตรับพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิน <c oughs> นึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมัญตาจักว่าเลสุขราคันชันตุเทวตาสัทธรรมมังมุนีราชัสาสุนันตุสักกมุขะทางสักเคกามีจารูเปคิริสิคารัตาเตจันตลิเคพิมาเนที่เประเทจัก,กาเมตารุวันนาขะหาเนเคหาวัตุมาฮิเคเตกุม,มาจะย,ยันตุเทวาชัลธาลาลสิปีสัมเมยะขะคันทักพัตนาคาติสันตาสันติเกยังมุนีวาระ ว่าจะนั่งสาธทโวเมสุนันตุธรรมสวนัคาโรอยยมัทันตาธรรมสำนักการอยยมัทันตาธรรมสวนัคาโรอยยมัทันตาสองบทบูชาพะรัตนตรายอิปินาสการนาพุทธังอภิปุชยามาอิปินาสการนาธรรมังอภิปุชยามาอิบินาสการีนาสังฆังอภิปุชยามาสามบทกราบพะรัตนตรายรังสมาสำนุปปวะพุทธังปปวันตังอภิวาเทมีสวากดิ์ตัวปปวตาธรรมธรรมังนิมัสามีสุฏิปันโนปปวตโตสาวะสังกตังสังฆังนิมามี สีกุศสวนมาสงกสิทธิคาถาในมตัสสะภพกตัวระตัวสมาุตสันมุสักปพกตัวระตัวสมมาสมุตสักในมุตสัะปพกตัวระตัวสมาสมุทสักห้าบทสวดตรสนาคมันปาท้าผู้ทางสอนนางขามีธรรมังสอนนางขามีทางขงสรนนางค้ามีจุดยมปผู้ทางสรนนางคชามยิมปีธรรมังสรนนางค้ามีจุดยมีังขังสอนนางขชามมีตติยมปีพูททางสอนนางข้ามีจติยมปีธรรมังสอนนางคชามีจติยมปีสังขัางสนนางขามีหบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสระนังอัญยังผู้โทเมสระนังหัวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหนตุสปพชทานัตถิเมสระนังอัญยังธรรมโมเมสระนังหัวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหนตุสปพชทานัตถิเมสระนังอัญยังธรรมโมเมสระนังหัวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหนตุสปพชทาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวะเมสุตังเอกังสมยังภะกวะสักเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเขนะสัททิงปัญจตมะเตหิภิกขุตาเตหิสัพเพหิวารันเตหิสัท สหิจะโลกาธาตุเทหีเทวตาเยผูเยนาสัตนิปติตาขั้งติภควันตังทัศนายาภิกขุสังคันจะอัตโกจดตุนาง สุท้าวะสักกายิกาดังเทวนังเอตปาทะโหสิอายังโคลประกว่าสักเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสัมมิงมหาวเนมหัตตาภิกุสังเพนะสัททิงปัญจมัตเตหิภิกุสัตเตหิสัเพเหวาอรหันเตหิสัตถหิจัตโทกาถาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโฮนติภรากวันตังทัศนายายาภิกุสังคันจายานูนะมายัมปิเยนะภรากวัตาเตนุปัสสังกามเมยยมาอุปปัสสังการมิตวาภรากวันโตสันนิเกปัจเจกคาทั้งอา เสยยามาตีอังโคตาเทวตาเสยทาปีนามาพลวะปุริโซสัมมชิตังวาพาหังปสาริยาปสาริตังวาภาหังสัมิเชยยเอวะเมวะสุทธาวะเซสุงเทวสุอันตริตตาภะกวโตปุรโตปาตุระหังสุอัตโขโอ้ยเดี๋ยวเปื้อนเสื้อลูก าเทวตาพระกุมาตั้งอัติวาเทวตาเอกมันตังอัถังสุเอกามันตังทิสาโคเอกาเทวตาพระกุมาโตสนิเกอีมังคตังอาพาสีมหาสมัยุปปวนาสมิงเทวกายาสมะคตาอัคขาตัมหายีมังธรรมะสมัยยังทักขิตายเยวะอัปปาราชิตะสังคันติอัตคุอัปราชเทวตาพระกุมาโตสนิเกอีมังคตังอาพาสีตตะระโยพิโคสัปมาทะหังสุอัตตังอัตตนโอ อุชุกมัมกังสุสารทีวานเน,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 นตานิฆาเฮตะวาอินทรียานิรักขันติปันทิตาติอตาโคอปร,ราเทวตาพักันโตสัน,นิเกอีมังคาทังอาภาสิเชตาวาคีลังเชตาวาปาลีคังอินทาคีลังโอหะจามีเชตา เตจารันตูสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสูาาสุนาคาติอัตโกอปราเทวตาพระโันโตสันนิเกอีมังคาทั้งอาภาศีเศยเคจิพุทธรัสรสมสนนางขาตาเซนเตทามิสันติอปายภูมิปะหายาสามูมานุสังเทหังเทวากายังปูรีปูเร,รสันติติอัตโกพระเขาวตาพิกวามันเตศิเศยผู้เยนาพิขเวทัสสุโลกาตูสูทเทว,วตาสันนิปิตาหงติพะ ตถาคตังทัศนายาภิขุสังกัจจ์เยติเตภิเขเวหฮสุงอาติตามมาตานังอรหันโตสมมาสัมพุทธเตสัมปีภะกวันตานังเอตับรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอาเฮสุงเซยาธาปิไมหังเอตระหิเยติเตภิเขเวปวิสันติอนะคาตะมัตานังอรหันตโตสมมาสัมพุทธเตสัมปีภะกวันตานังเอตับรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตา พวีสันติสยาพาปีไมหังเอตระหิอาจิกิษามีพิขเวเทวกายานางนามานีกิตติยิสามีพิขเวเทวกายานางนามานีเทศิสามีพิขเวทขเวทวกายานางนามานีตังสัสูนาถาสาุกังมาาสิกรโรถาภาสิสามิตรีเอวัมพันเตติโคเตพ,พิกูภักวันโตปัญจโซซุงภควันตานเอตตาเทววจั โลกามนุษย์ขสามิยะะัตถะภูมมาธิสตาเยสิตาคิริคัพระังปาหิตตาสมาหิตาปุถุสิาขาวัลลีนาโลมาหัางพาสาพิสัมพุโนโอทาธมานาซาสุทาวิปัสสันนะมะ นาวิไลพินโยปัญจเตยตาวะวณีคาปิลาวัทเวอโตอามันตยิสัทธาสาวกีสัสนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิกินาทพิกโวเตจะอาตปะมะกะรุงสุตวาพุทธศาสานังเตสัมปาตุระหูยานังอามะนุสานาทสนังอเปเกสตมัทักุงสหัสสังอถาสตาริง เอตังเอเกสังสานังอมนุสานามัทธสูมอเปเกนันตามัทคุงทิสาสัพพะพุษาอหุงทัพพะสัพเพอณาอภิญญายาวะวิตาวะนาจคุมาอตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาธาภิกขวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพ a s o สัตสหัสวยาขาคุมาคาปิลวัเเวที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโมธมนาภิกขุภิกุนังสติกวนางสหัสาเมเหว่ามตวตายขานานตวนที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโมธรมนาภิกขุมภิกุนัสติกหวนางสัตคีรามติสหัสาวะยาขานานตวันที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโมธมนาภิกขุภิกุนังสติกวนัง เจเตโซลสสหัสสายยักนัตะวันโดยที่มันโตชุ่มเนตวันน้นวันตตเยสัสสินโมทรมนาพี่ขมุพีุ่นางเซมิติหัวน้ำเวสามิตาปัญจสตายกษนานับตะวันโดยที่มันโตชุ่มเป็นตะวันน้ำวันตเยสัสสินโมธรรมนาพี่ขมพี่คุนางเซมิติหัวนางคุพี่โรราชาคะาฮิโกเวปุลัสวิเวสนางพินโยนาง asa, สัสหัสสามยักษ์นางปะ ยิปุราสติคุมพิโรราชาไหกโกโซปาคาสมิติงหัวนำผู้ริมันจาที่สังราชาทตารัโทภาสาสติทันทพานังอธิปติมหาราชยส,สัสสิโสพุตตาปิตสาสภัมโวอินทนามามหาพลายที่มันโตชิดมันโตว,วันมันโตเยสัสสินุม,มุรรมานาภิกมุมพิบุนัสมิติงหัวนำทักินันจัติสังราชาวิโรหโก,ก ตัภปัสสสติกุมพันธานาังอาทิปติมหาราชายสศิโสพุทธปิตัสภะพะโวออิินทนามานะารลามอิทิมันตชุติมันตวนามันตเยสสินโมธรรมนาภิกขุภิกขุนังสมิติหัวนางปัจฉิมันจะทีสังราชาวิรูปะโคภัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชยสศิโสพุทธปิตัสภะพะโวิินทนามามหาภลามอิทิมันตชุติมันตวนามันตเยสสินโมธรรมนาภิกขุภิกขุนังสมิติหัวนาง อุตรันติสังราชากูเวโรตับปัสสะสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตาสภาโวท่านธรรมมาห์พลาอิทิเมโตชุติเมตังคาวันตุเยสสิโนโมทัมนาภิคมูภิคนันทินีวนัปปุริมาทิสังแทตารัตโททักขีเนนาวิรูหโกปัจฉิเนนาวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจตารโธเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัธรมานาอัทถังสุวัะเนกาปิลาวัทเวเตสังมายาวิโนทาซาคูวันจัก นิกาทสามายากุเกนทุเวเกนทุวิผู้จวิผู้โตสหจันทโนกามาเสโทจักกินูมันทุนิคันทุจะัาโคอุปมันโยจะเทเวเทวสุโตจมาริโตจิตเซโนจัคันธโปนโคราชาชิโนสะโปตอคุปัญจสิโพเจวติมพโรสุริยวัจสาอเตจันเยจะราชโนคันธภาพสหราชูพีโมธมนาพิกขมพิกกนังสมิติโมหนาอธากุณาาสานาคาเวสาลาจะหัส หาตัชกากรรมพัละตะสัตตระอาคุปายาคาสหายาติพิยุมมาทตรัธาจะอาคูนาคายส,สัสิโนเอราวันโอมหานาโคสาโซโปาคาสมิติงหัวน้ำเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปิปักปักขิวิสุทธจักคูเวหายาาเตวันนา มัชชะปตตาจิตราสุปันนาอิติเตนะน,นามาภายยันาตานาคาราชานามาสีสุปันนโตเคมามกาสิพุทโทสันหาหิวาจาหิปะหายันตานาคาสุปันาสระ นะมะกังสุพุทธ,ธาชิตาวชิราหัตเทนะสะมุทางอสุราสิตาพาตโรวัสสะวัดเซเต,เตอ,อิทิมันโตยัสสินุกัลกัญชามิหิมหาพิสมหอสุราธานะเวคาซามเวปจิติสุจิติจารภาราโทมณนะมุจีสหัสตันจัดปะลิกุตานาังสัพเพ เปโรนามกาสันในหิตวาพลินเซนังราหูพัฒมุปาขมุงสัมโยธานิพัทันเตปิคุนังสัมติหัวนางอากตเทวะปทวีจัตเตโชวายโยทักขามูวารุณาวะรุณาเทวะโซโมจะยัสสะหะสะหาเมตตากุรุณากายิกาอากุเทวะยัสสิโนทัสศิเททัสนาคายัสเปนะนาตะวันีหนุยที่มันโตชุดนี้มันโตวันนั้นันโตยัสสินโนโมทมนาภิกขุนังสัมติมัวนางเวทุจเตเทวะสหะลีจะอาสัมมา จา่าทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทม,มาคูปุรกิตตาสุระยาสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกคิตานักขันตานิปุรกคิตาวาคูมันทาวะลาหกา <c oughs> วสุนังวะวาสาวุเศโทสักโคปาคาบุรินทะโรสถิตเซทัสทากยทนายาสัพเทนะนตวันิโนโ อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสสนโนโมทามานาพี่กำุังชิพี่กูนางสมิติหัวนางอัธาคูสหปูเทวาชลมาคิริสิคาริวาอาริทกาจารุชาจาอุปมาปุพานิสภาสิโน วารุณาสหาธรรมมาจาัจจุตาจารณีชะก,กาสุเลยยะรุจิระอาคูอาคูวะสาวะเนสิโนทัศเตท,ทัสธากายะสัพเพน,านาันตวันนีโนที่มันตัวชุติมันตัววันและวันตโตเยสิณนนมโหทัามานะาสุนังสมิติวันมิสมานามหาสมนนานามนสมุสามนุษสุตมาิีธาปาทุสิกาอาคูาอาคูกันโนสิปุสิกาอัทาคู อรย,ยุเทวเยจโลหิตาวาสิิโมปราคาหาปาราคาอาคุเทวยสศสินโนทัศเตทัศตากายาสัพเพนนตวนินย,ทนนยนูทามาามิมโตชุติมโตวันวโตยาสินโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสนิิงวนางสุขกะรุมหาอารุณาอาคูเวขะนา,าสาสหาโอทาตักให้ฮาปโมุคาอาคูเทววิจกักขนาธัรมตามหาราชามิสกาจายาสัศสินโนอัทะ ธนะยังอาคาปะชุนโนโยทิซาอภิวัสติทัศเสรษทัศทากายาสเพนอนัตตะวณีโนที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสิโนโมทัมนาภิกโมภิกนังสุติวมนามเคมียาทุสตายามากัตถกาจารย์สัสสิโนสัมภิกตากะละมาเสทาโชตินนามาเซอาสาวะนิมานาราติโนอาคูอัตคูปะระนิมิตาทัศเศรษทัศทากายาสเพนอนัตตะวณีโนที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทัมนาภิกโมภิกนังสุติวมนาง ทัสเตเทวานิกายะสปิรอนตวนิโนนามาวาเยนะอคันจุงเยจันเยสัทิสาสหปาวุาชาติมคีลังโอคตินะมนาสวังทักเคโมคาตารณาคังจันทังวะอสิตาติตังสรัมาปารัมโตจาปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารติสัจจโสปาคัสปิติหวนามสหสัร์มาโลกานังมหารัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสีโสทัศนิสราอากูปเจกะวาสาวัติโนเตสนจามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสรมเกเมมารเซนาพิกามีปัสสกันหัสสะมันทียังเอถาหันคทะคันทถทะพันทะทะราคีนาพันธมิโตโวสัมตาปาริวาเรนามาโวมุจิตา โกจินางอิติทะตะมาหาเสนโนกันหะเสนางอาเตสยีปานินาตะละมหจ,จะสรังกตวานาเพระเราวังยะถาวาปุส ปาวสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกสทาโซปจุท่าวติสังกุโธอัส่ายวังสังตันจะสพังอาิยะยาววกคิตวานาจักคุมาตโตอามันตยิสทธาสาวกิสเสนระเตมารเซนา่ิันตาเตวิชินาถะกิพะโบเตจังสัพมกครุสุตวะพุทธศาสนังวิตะราเคหิปกาบุเีสังลงมันปีอันชยุงสเพวิชิตะสังฆามาพยาตีตายสสินโนมทันติสหภูเตหิ สวกาเตชนเนสุตาติ